Everything about you know everything about me. You know everything about, you know everything about me. You know everything about.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊อปปี้ไอทีบ้านนะครับ วันนี้ก็จะ พามา แก้ปัญหาเรื่องการอ่านซิมการ์ด นะครับ ไม่มีซิมการ์ดทำไงดี เครื่องนี้ผมอ่านอยู่นะฮะไม่มีปัญหาเนาะนะครับ แต่เราจะมาจำลองเหตุการณ์ในช่วงที่ คุณลุงนะครับ เอาโทรศัพท์มาให้ผม เช็คอาการคือเมมไอซิมการ์ดไม่เข้าเนื่องจากอะไร แต่ที่จริงแล้วในซิมการ์ดนะเข้าอยู่แล้วเนาะนะครับ แต่ในตัวเครื่องไม่อ่าน สวยละทีนี้ เอาไงดี วันนี้มีคำตอบครับ ก็ เก็บอุปกรณ์ไว้ดีๆนะครับ เอาไว้ในกล่องไหนก็ได้เนาะ มีสองสิ่งที่ทำได้นะครับ มีอะไรบ้างเนาะ มี นะฮะเข็มจิ้มซิม หนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้เข้าไปก่อน <laughs> มันออกหมด มีเข็มจิ้มซิมหนึ่งอันกับยางลบหนึ่งแท่งนะครับ ประการแรกคือเราจะไปร้านค้าเลยเนี่ย โอกาสที่จะเสียเงินประมาณ100-200เนี่ยมีโอกาสนะครับ เพราะว่าเราทำไม่เป็นบางทีก็อาจจะได้เปลี่ยนซิมใหม่ ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา ทำเอง ดูก่อนนะครับ ถ้าทำเองแล้วมันยังไม่อ่านอยู่แสดงว่า ถึงคราวต้องเปลี่ยนซิมการ์ดนะครับ <laughs> หาที่รองนะครับเนาะถ้าเป็นเก้าอี้นะครับ ก็ระวัง ไม่ให้ซิมหายนะครับ เพราะว่าซิมนี้เล็กมาก ทุกคนจะเห็นไหมว่าเข็มจิ้มซิมอยู่นี่ เห็นไหมนี่ตัวเรารูเข็ม รูซิมการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เข็มจิ้มซิมควรมีนะครับ ถ้าจะทิ้งกล่องก็อย่าไปทิ้งตัวนี้นะครับ ถ้าจะเอาเข็มหมดมาใส่ มาแทง เดี๋ยวอุปกรณ์ข้างในจะเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทิ้งกล่องอย่าทิ้งเข็มนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยเราสามารถทำเองได้เลยนะครับ ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ๆอย่าทิ้งเข็มนะครับ หาที่เก็บไว้อย่างดีนะครับ และมิดชิดนะครับ นะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากดทำการ ทำให้เจ้าถาดซิมออกมา กดให้กระเด้ง เจ้าซิมนะครับถาดซิมออกมา พอถาดซิมออกมาทำไงล่ะทีนี้ เอาถาดซิมอันนี้หยิบถาดซิมออกมานะครับ หยิบถาดซิมออกมา อ้าว <laughs> บอกเลยไงนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับเพราะผมเห็นอยู่เพราะไฟชัดเจน ถ้าทำที่มืดก็อย่าไปหาทำนะครับ ซิมหายยุ่งเลยนะฮะ อันนี้ผมทำวิธีการเบื้องต้นนะรักษาอาการเบื้องต้นนะครับ เราก็เอา เนี่ย นะครับยางลบเนี่ยนะครับ ลบทั่วเลยครับทั้งตัวของโลโก้ซิมแล้วก็ ตัววงจรซิมนะครับเราทำให้หมดทั้งสองอันเลย เราก็ถูถูถูทุกคนเห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็จะได้ เอายางลบมาถู นะหยิกซิมนะเอามือหยิกซิม เห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็จะได้ ซูมให้ดู เดี๋ยวนะสักครู่นะ โฟกัสกัน ได้ไหม เราก็เอามือเอา ยางลบนะครับลบตรงที่เป็นซิม นะครับไม่ได้ อย่าบอกนะว่าหลุด อันนี้โอเคนะครับเอานิ้วหยิกจะถาดซิมแล้วก็ทำการถูถูถู ถูตรงนี้นะครับก่อน บางทีอาจจะมีฝุ่นนะครับทำให้เจ้าตัว memory card ไม่อ่าน หรือ ไม่ใช่เมมก็เป็น ซิมการ์ดซิมการ์ดไม่อ่านนะครับทำทั้งสองอย่าง วิธีการ แก้ไขซิมไม่อ่านนะครับเป็นอาการเบื้องต้นนะครับ เราก็ถูในส่วนข้างนอกนะครับพอถูจากวงจรแล้วก็มาถูใน ถาดซิมนะครับ เล็บต้องจิกให้แน่นนะครับ <coughs> ขอไปช่วงนี้เป็นหวัด ถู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 ไป พอถูเสร็จแล้วก็เอาซิมการ์ดมาใส่ในโทรศัพท์เหมือนเดิม ถ้าใส่แล้วแสดงว่าใช้งานได้ก็โอเคครับ นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอามา ใส่นะครับถ้าใส่แล้วอาจยังไม่อ่านเหมือนเดิมก็อวสานซิมการ์ด นะครับทุกคนก็สามารถที่จะเอาซิมการ์ดไป ให้ร้านค้าที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ให้เขานะครับทำซิมใหม่เบอร์เดิม นะครับ เป็นซิมใหม่เบอร์เดิมที่ทำได้นะครับ อย่าเปิดซิมใหม่นะ เดี๋ยวเราต้องมาเริ่มต้นอะไรใหม่เยอะนะครับ ตั้งแต่การ หาเบอร์โทรศัพท์มือถือ หาญาติ ผู้ติดต่อเริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อยนะ <laughs> ต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ มันทำได้นะครับ ทำได้ซึ่งเรื่องนี้ต้องทำได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะเอาซิมการ์ดนะครับ เบอร์เดิมแต่ว่าซิมใหม่นะครับทำได้ก็ไปแจ้งที่ศูนย์ครับ ศูนย์บริการซิมการ์ดนะครับ ที่ทำได้นะครับ เนาะอันนี้เราต้องระมัดระวังเรื่อง การ ใส่ซิมเนาะนะครับ นะครับ วิธีการใส่ถาดซิมทีนี้ ใส่ยังไงนะครับซิมนะครับให้ลูกศรนะครับ เจ้าตัวซิมเนี่ยนะครับหันหน้ามาทางลูกศรนี้นะครับ เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็เอาซิมการ์ดมาใส่ที่ถาดนะครับ ถาดจะทำหายเด้อนะครับ เพราะว่าเขาเตรียมมากับเพื่อนถ้าทำหายก็จบข่าวนะครับ อ้าว นะครับขออภัย <laughs> ทำอะไรผิดพลาด เกตไม่นิ่งเลย ใส่ให้ถูกกรอบนะครับ ถูกกรอบของซิมเนาะ นะครับ ด้านใหญ่ๆนี่ memory card นะครับ เล็กๆ2อันคือ มันเป็นซิมการ์ดนะครับ2อัน2อย่าง นะครับ แล้วก็ ทำให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาเข็มจิ้มซิมดัน หัวเข็มจิ้มซิมปุ๊บนะครับ ให้มันดังกลึกนะครับ พอดังกลึกเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมปิดเครื่องไว้เนาะ มันก็จะเห็นคำว่าซิมการ์ดของอะไร ถ้าเราใช้ AIS ก็เราใช้ค่ายเขียวก็ใช้ค่ายเขียว ใช้ค่ายม่วงก็ค่ายม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าย True ค่าย ETAC อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ตามนั้นนะครับที่บอกนะครับ นี่คือเราต้องมาแก้ปัญหาเริ่มต้นก่อน นะครับ ก่อนที่เราจะไปร้านค้า ไม่งั้นเราอาจจะเสียโง่ก็เป็นได้นะ เรื่องนี้นะครับเนาะขนาด คนที่บ้านที่อยู่บ้านผมเนี่ย ก็ไป ร้านค้านะครับเนาะการซ่อมโทรศัพท์อันนั้นเนี่ยไปพึ่งร้านค้าจริงๆ แต่อันไหนที่เราทำ ไม่เป็น เราก็ทำด้วยตัวเองนะครับ เก็บ ข้อมูลไว้ นะครับ ถ้าเราเจออุปสรรคเรื่องการอ่านเมม หรือว่าซิมการ์ดไม่อ่านนะครับ ควรทำที่ผมบอกนะครับ อันนี้อาจจะช่วยได้ ทางหนึ่งนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมเตรียมตัวกลับบ้านก่อนเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๊อปปี้ไอทีบ้านๆด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามภาษาอังกฤษ subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าชอบอีกอย่าลืมแชร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ